ก็มาดูตัวอย่างการโมเดลลิ่งในเคสที่ สี่ กับชิ้นงานที่ชื่อว่า valve rod โดยชิ้นงานตัวนี้นะครับจะเป็นการเชื่อมระหว่างแขนก้านโยกกับตัว valve core และเป็นชิ้นส่วนหนึ่งใน rod assembly ก็มาดูตัวอย่างการโมเดลลิ่งชิ้นงาน valve rod เริ่มจากการใช้คำสั่ง new ตั้งชื่อว่า valve rod ใช้ template มิลลิเมตรนะครับ กดปุ่มโอเค ในคำสั่งแรกของ valve rod ตัวนี้รูปร่างโดยรวมจะเป็นลักษณะของทรงกระบอก ให้เราใช้คำสั่ง revolve เลือกเป็น plane sketch xz วาดโปรไฟล์นะครับ ลักษณะดังรูป เสร็จแล้วกำหนด dimension ในที่นี้นะครับ เราจะมากำหนด dimension ให้ generate ทีเดียวนะครับ โดยการคลิก solve manual dimension ข้างล่างนะครับ ให้เป็น เก้า สังเกตจะยังไม่ generate นะครับ ขนาดจะยังไม่อัปเดต ความสูงตรงนี้ สิบสอง นะครับ ความกว้างด้านบน เจ็ด และความสูงทั้งหมดเท่ากับ ห้าสิบ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา regenerate ทีเดียวนะครับ จะได้ขนาดดังรูป เสร็จแล้วออกจากคำสั่งโหมด Sketch เข้าสู่โหมด Revolve เลือกแกนหมุน ในที่นี้เอาแกน Z เป็นแกนหมุน จากนั้นกดปุ่มโอเค เราจะได้ชิ้นงานรูปร่างที่เป็นเมนหลักของตัว valve rod จากนั้นใช้คำสั่ง extrude เพื่อทำการคัด ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับ valve core ใช้คำสั่งวาดรูปสี่เหลี่ยม เลือกเป็นลักษณะของ corner เลือก reference ที่ corner ความกว้างด้านล่างนะครับ เท่ากับ ห้าจุดห้า ความสูงนะกดแท็บนะครับ เท่ากับ เจ็ด เสร็จแล้วให้เราทำการคลิกโอเค ใช้คำสั่ง mirror โดยการคลิกเมาส์ขวา เลือก mirror เลือกแกนสมมาตร เราจะได้อีกฝั่งหนึ่ง จากนั้นคลิกโอเค และออกจากโหมด Sketch กำหนด Boolean Operation เป็นแบบ Remove เพื่อทำการตัดเนื้อ จากนั้นเลือกเป็นลักษณะของ Through All กดปุ่มโอเค เราจะได้ชิ้นงานดังรูป เสร็จแล้วมาทำการสเก็ตที่ด้านบน โดยการใช้คำสั่ง extrude เลือกผิวด้านบน ในที่นี้เราใช้คำสั่งวาดรูปสี่เหลี่ยม ที่เป็นลักษณะของมุมนะจาก center ออกมา เราสามารถปรับมุมเอียงได้นะครับ ตรงนี้ใส่ความกว้างเท่ากับ สิบจุดห้า เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค สำหรับอีกข้างหนึ่งเราต้องการให้สมมาตร เราสามารถใช้คำสั่ง constraint ในการควบคุม ให้ด้านทั้งสองเท่ากันได้ โดยการใช้ equal กดปุ่มโอเค จากนั้นใส่ขนาดของมุม ให้มีมุมเท่ากับ สี่สิบห้า องศา ลักษณะนี้เป็นต้น เสร็จแล้วกดปุ่ม exit ในที่นี้เราต้องการคัดเช่นเดียวกันนะครับ แต่คัดเป็นด้านเดียวนะครับ เราเลือกเป็น one side ขนาด สิบสี่จุดห้า เสร็จแล้วเราต้องการตัดนะฮะ เฉพาะด้านนอกนะครับ ไม่ใช่ภายในสี่เหลี่ยม เราสามารถกลับทิศทางของการตัดได้นะครับ โดยการในส่วนของ tick reverse removal area software จะทำการตัดพื้นที่ด้านนอกออกไปดังรูป เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค ลักษณะนี้เป็นต้น สุดท้ายนะครับ มาทำการใส่ตัว chamfer ทั้งสองข้างให้มีขนาดเท่ากับสอง กดปุ่มโอเค เพื่อยืนยัน เพื่อเป็นการตกแต่งให้สวยงาม ให้เรามาในส่วนของ Tab Tool เลือก Property ในส่วนของ Physical เราสามารถเลือก Material เป็น Steel ได้นะครับ ใน Appearance นะฮะให้เราติ๊ก Apply Appearance กดปุ่มโอเค เสร็จแล้วให้เราทำการ Save แล้วก็โอเคนะ